กลับมาแนะนำเกมไม่กินสเปคกันอีกแล้ว คราวนี้ทางอิงก็มีเกมสนุกบน พี ซี ที่คนชอบเกมสเปคต่ำต้องมาลองเล่นกันค่ะ ในคลิปนี้อิงก็หยิบมาทำการแนะนำกันถึง ห้า เกมด้วยกัน มีทั้งเกมแนวยิงมัน เกมขับรถ และก็ยังมีเกมแนวอื่นๆ ถ้าอยากรู้ว่าภายในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันเลยนะคะว่ามีเกมไหนที่คุณโดนใจกันบ้างค่ะ ในเกมที่หนึ่งจะพามาแนะนำกับตำนานเกมยิงมัน ที่จะให้ผู้เล่นมาสวมชุด nano suit สุดไฮเทคออกไปทำการกวาดล้างเหล่าเอเลี่ยน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Crysis 3 ซึ่งเป็นเกมสไตล์ เอฟ พี เอส ที่เหล่าเกมเมอร์ต้องตราตรึงใจกัน สำหรับใครที่มีคอมสเปคต่ำก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้โดยตัวเกมนี้จะพาผู้เล่นมาสนุกกับการทำภารกิจปกป้องโลกจากเหล่าวายร้ายจากต่างดาว ที่บุกมาครองเมืองนิวยอร์ก และพวกมันได้รวบรวมเหล่าเทคโนโลยีขึ้นมาสร้างเป็น Liberty Dome เพื่อใช้ในการยึดครองโลกใบนี้ ภายในภาคนี้จะเป็นการปลดล็อกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด และทางผู้เล่นสามารถทำการสวมชุด nano suit ที่มีการอัปเกรดพลัง ความสามารถต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา support ศึกในครั้งนี้อีกด้วยค่ะและทางผู้เล่นสามารถใช้พลังได้พร้อมกันแบบ multitasking และยังมีพลังใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาจาก Nano Suit สอง นั่นเอง ทางอิงก็ได้เล่ามาคร่าวๆแล้ว ก่อนหน้านี้อิงก็ได้ทำการแนะนำภาคที่สองไป ใครที่ยังไม่เคยเล่นในภาคนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้ มาเสพเรื่องราวกันต่อไปได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งเกมชื่อดังที่คนชอบเสพเรื่องราวต้องมาเล่นกันกับเกมที่มีชื่อว่า Life is Strange เกมแนว Storyteller ในมุมมองบุคคลที่ สาม ที่มีเนื้อหาภายในเกมกล่าวถึงแม็กครอฟิลด์สาวน้อยผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพ และอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้ค้นพบว่าตนเองมีพลังวิเศษที่สามารถย้อนเวลาถอยหลังไปได้ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของเรื่องราวแสนสนุกที่ชวนให้ติดตามค่ะ โดยภายในเกมนี้จะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ตอนด้วยกัน ภายในแต่ละตอนจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เข้มข้นชวนติดตาม สำหรับตัว gameplay ของเกมนี้ก็จะเป็นในรูปแบบการเดินทางไปตามเนื้อเรื่อง ทางผู้เล่นสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งของต่างๆ ภายในเกมได้ เพื่อนำไปสู่เหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนนะคะว่าพลังวิเศษของแม็กก็มีผลกับการเลือกหัวข้อต่างๆ เป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าทางผู้เล่นสามารถใช้พลังดังกล่าวในการย้อนเวลาได้ ในกรณีที่เราไม่แน่ใจในผลลัพธ์ของคำตอบนั่นเอง สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้ และชอบเกมเสพเรื่องราวเพลินๆในแบบของตนเองก็ถือว่าเกมนี้ตอบโจทย์กันไม่น้อยเลยค่ะ ในเกมต่อมาทางอิงก็ขอหยิบเอาเกมรถแข่งมาทำการแนะนำกันบ้างค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า GRID Autosport เกมแนว Racing ระดับ Triple A ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันดูสวยงามดี และมีการพัฒนาให้ตัวเกมดูสมจริงมากกว่าเกมภาคก่อนหน้านี้ โดยเกมนี้ก็มีการหยิบเอาเหล่ารถยนต์จากแบรนด์ดังมาให้ปลดล็อกเล่นกันอยู่หลายคัน มาพร้อมกับสนามแข่งที่จัดเต็มมาให้สิ่งนักขับท้าทายกันกว่า หนึ่งร้อย สนาม ที่ได้มีการดึงมาจากสถานที่ที่มีอยู่จริงถึง ยี่สิบสอง แห่งจากทั่วโลก ซึ่งตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นทำการแข่งขันเก็บแต้ม เก็บแรงจัดอันดับ และผู้เล่นสามารถสนุกกันในโหมด career เพื่อทำกิจกรรมพิเศษ บวกกับการปลดล็อกชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ อุปกรณ์ส่วนต่างๆที่สามารถนำมาอัปเกรดแต่งรถเพิ่มประสิทธิภาพให้รถคันโปรดของเราแรงมากขึ้น พร้อมรับกับทุกสนามแข่งนั่นเองค่ะแถมตัวเกมนี้ก็ยังมีฟีเจอร์การแข่งขันแบบโหดๆ อย่างการแข่งแบบ Long Night Drive การสมาคมในระบบคลับ การแข่งขันประจำสัปดาห์ไปจนถึงการหาสปอนเซอร์เสริมรายได้ก็ยังมีอีกด้วยค่ะ และถ้าหากว่าใครชอบเกมขับรถที่ดูสมจริงแบบนี้ก็ควรหาเกมนี้มาลองเล่นกันดูนะคะ สำหรับเกมที่ สี่ ขอยกคิวให้กับคนที่ชอบเกมสงครามค่ะ อิงก็ขอแนะนำกับเกม Brother in Arms Hell's Highway เกมแนวสงครามโลกที่หยิบเอาเรื่องราวบางส่วนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาทำเป็นธีมเกม โดยตัวเกมจะมีการเล่าถึงหน่วยพลร่ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งสหรัฐอเมริกา ที่ได้มีการเข้าร่วมศึกสงครามชื่อดัง อันเป็นบ่อเกิดแห่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ภายในแผนปฏิบัติการ Market Garden เพื่อบุกโจมตีกองทัพเยอรมันและภายในเกมนี้ผู้เล่นจะได้อินไปกับเรื่องราวผ่านตัวละครที่จะมารับบทเป็นแมทธิวเบเกอร์ ซึ่งทางผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการสั่งการกองรบ ช่วยเหลือเหล่าลูกทีม ไปจนถึงการวางแผนสู้รบกับฝ่ายศัตรูให้เกิดความเสียหายของกองทัพอเมริกาให้น้อยมากที่สุด พร้อมทำภารกิจบุกยึดพื้นที่ ซุ่มโจมตีเพื่อสร้างความได้เปรียบในการรบ และสำหรับตัวเกมนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าติดตาม อาจจะไม่ใช่เกมที่เดินหน้ายิงแหลกเหมือนเกมบูบูทั่วไปนะคะ ตัวเกมนี้เราจะต้องใช้ทักษะและการวางแผนกันมากพอสมควรค่ะใครที่เป็นสาวกเกมสงครามโลก เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณต้องเล่นนะคะ ขอปิดท้ายกับเกมซอมบี้น่าเล่นที่มีภาพกราฟิกดูไม่ดุดันจนเกินไป มาพร้อมกับแนวเกมที่ดูน่าสนใจดีอย่างเกมที่มีชื่อว่า Escape Dead Island เกมแนว Survival ผสม Mystery กับการมาเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้บนเกาะ โดยตัวเกมนี้ก็จะมีเรื่องราวต่อจากเกม Dead Island ในภาคแรกสำหรับตัวเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นคลิปเคโล หนุ่มช่างกล้าที่เป็นถึงลูกชายบริษัทยักษ์ใหญ่ นึกอยากจะถ่ายทำรายการล่าท้าซอมบี้ จึงได้เดินทางไปถ่ายทำรายการที่เกาะบอร์เนียว สถานที่ซึ่งรายล้อมไปด้วยเหล่ามนุษย์ติดเชื้อจนกลายร่างเป็นซอมบี้ ซึ่งตัวเกมจะให้ทางเราได้เผชิญหน้ากับซอมบี้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะพร้อมมาทำการค้นหาสาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดบนเกาะแห่งนี้ และตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นสนุกไปกับการผจญภัย ทำการออกสำรวจ ทำการค้นหาไขปริศนาที่เกิดขึ้น ตื่นเต้นไปกับเหล่าซอมบี้ หาหนทางเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ และการพบเจอกับสภาวะอาการเห็นภาพหลอน ที่จะเข้ามาเพิ่มความสะพรึงกลัวให้กับทางผู้เล่นเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ทางเราก็ได้มาแนะนำเกมสเปคต่ำครบทั้ง ห้า เกมแล้ว หากใครที่ยังดูไม่จุใจสามารถดูเกมอื่นๆในช่องของ Visual Gamer ของเรากันได้ ก็มีแนะนำเกมอีกเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบอิงมาทำการแนะนำเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ